สวยหน้าตาค่ะอ๋อสวยจริงๆมัดมีน่ารักอ่ะน่ารักมากหมอ่ะชื่อแรกนะคะหนูชื่อมัดมีค่ะอายุสิบดปีสิบเจ็ดไม่รอดเชียงใหม่คะปะคนเนี้ยอธิบายความเป็นตัวเองนะคะก็ถือเป็นคนที่แบบว่าเออเออบางทีค่ะก็แบบบางทีก็ชอบเดบแอ์ไปเองแบบพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ พยายามค่ะในสิ่งที่เรื่องชอบอีกก็จะชอบแบบว่ามุ่งมั่นในทุกๆอย่างทําทุกๆอย่างให้ได้ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักกับทุกคนค่ะน่ารักเสวยเลยหรอ่ะใช่ค่ะสวยมากสวยจริงคนดีของดีเชียงใหม่ชอบเห็นคนอื่นเศร้าค่ะต่อมานนะคะงานอดิเรกของเขาตัดบ่อยมากเลยคนนี้เล่นเกมค่ะเวลาที่หนูเล่นเกมใช่ไหมคะความเศร้าของหนูมันก็จะออกไปเลยค่ะแบบว่าหนูจะลืมทุกอย่าง ทุกอย่างแล้วหนูก็จะโฟกัสกับเกมอะไรอย่างนี้ค่ะคือเป็นคนชอบเล่นเกมอะรอคะใจค่ะเล่นกับใจค่ะช็อตบัตมีน,มนี่แบบปัดเยอะมากาแฮ้ยอะไคนใจร้ายแล้วก็หนูก็ชอบนอนค่ะแล้วก็ชอบไปช้อปปิ้งค่ะน่ารักมากความสามารถพิเศษของหนูนะคะก็คือเชลดเดอร์ค่ะแล้วหนูก็สามารถทาลิ้นสี่แฉกได้ค่ะแ,แต่ว่าหนูความสามารถปกติคนเราทําได้สามแฉกแต่ว่าถ้าดูใกล้ๆหนูทําได้สี่แฉกค่ะ ยิ้มน่ารักโอ้โหน่ารักถ้าทุกคนดูใกล้ๆนะคะน่ารักมากแม่คก็ือย่างที่ชื่อหนูบอกค่ะก็คือดวงตาค่ะต่อมาก็จะเป็นแก้มขีดค่ะถ้าหนูยิ้มเยอะๆถ้าทุกคนทำให้หนูยิ้มหนูก็จะยิ้มแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหโอ้ยอย่างน่ารักอ่ะเข้ขีดใช่ไหมคะน่ารักมากแม่ต่อมาค่ะก็จะเป็นตายแล้วหนูก็ เป็นคนจริงใจค่ะต้องเพิ่มตลอดมั้งแบบเนี้ยสัตว์ที่หนูชอบนะคะหนูก็ชอบสุนัขค่ะหนูเคยเลี้ยงผมหมายถึงคุณเก่งนะไม่ใช่ผมชชีวิตไปแล้วค่ะน่ารักมากไหมน่ารักอ่ะ อบนะคะหนูชอบฤด,ดูหนาวคะ่ะหน,นเล่นหิมะที่ต่างประเทศมากๆเลยค่ะส่วนสีที่หนูชอบนะคะหนูชอบสีมิดไนบูค่ะเพราะว่าหนูชอบไปทะเลใช่ไหมคะหนูก็จะชอบไปดูแบบว่าก่อนที่แบบว่า,าตตแบบค้ะอาทิตย์จะตกอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสีน้าเงินอยู่อะไรนี้หนูก็จะชอบดูดูแล้วสบายใจเลยค่ะส่วนอาหารที่หนูชอบนะคะหนูชอบกินแซลมอนบ้างๆเลยแซลมอนครับเวลาที่ชอบจะเป็นแบดมินตันค่ะอยากเล่นกับคนข้างๆเลยยี้ย้อ จอชูด้วยเขาเล่นกระสคนเลยมูลรักนักกีฬาตัวที่หนูชอบนะคะแล้วก็หนังที่หนูชอบก็จะมีเป็นมินเนี่ยนค่ะหนูชอบมินเนี่ยนเพราะว่ามันตัวสีเหลืองเรียบร้อยไม่ถึงไม่ถึงนุอายุหรือเปล่าชอบมากสามารถเพิ่มได้ถึงตัวเองนะคะในอนาคตค่ะ ไม่รู้ว่าหนูจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าหนูพยายามตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ทำเพื่ออนาคาตของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่นึกเสียใจทีหลังค่ะเอะอประมาณนี้ค่ะก็คนต่อไปเลยค่ะ